สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาสอนซ่อมหรือว่ามาสอนอ่า modify อะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้มาสอนนะฮะแต่ว่าจะมาขอบคุณนะครับผมแล้วก็นี่ครับแนะนำ station ที่ผมทำงานนะครับผมก็หน้าบ้านนะครับผมหน้าบ้านนะครับยังไม่ได้ทำห้องส่วนตัวอะไรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆท่านทักมาสอบถามว่ามีหน้าร้านหรือเปล่าจะวิ่งเข้ามาหาอะไรเงี้ยนะครับ ก็มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะพื้นที่บ้านส่วนตัวนะครับ แนะนำก็คืออยากให้ส่งมานะครับผมอยากให้ส่งมาซ่อม อยากให้ส่งมาโม อะไรก็แล้วแต่หรือว่าก็ทักมาทางเพจนะครับผมทางเพจของเรานะครับ ก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับผมชื่อเดียวกันเลย แต่ว่า จะมีคอมเมนต์ก็คือทักไปแล้วไม่ตอบ ทักไปแล้วตอบช้า แน่นอนครับผมผมก็ ด้วยด้วยด้วยเพื่อนๆมีคนติดตามเยอะนะครับผมเนาะอันนี้ก็ ก็ถ้าเข้าใจได้คือทุกคนทักมาถามเยอะมากๆเลยนะครับ เราเองก็ตอบไม่ทัน เพราะว่าผมเองเนี่ยครับทำงานประจำด้วยนะครับผมทำงานประจำด้วย ผมไม่ได้ทำงานแอมจิวอย่างเดียวนะครับ ก็ผมจะทำเฉพาะวันว่างนะครับผมวันหยุดวันว่างนะครับ เลิกงานมาก็ทำอะไรเงี้ยครับผมเข้ากะด้วยนะครับ มีเข้าเช้าเข้ากะดึกอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็หลักๆก็คืออยากจะมาขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ให้ความไว้ใจให้ความไว้วางใจนะครับ ที่ให้ผมซ่อมหรือว่าโมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ เข้ามาติดตามเกี่ยวกับงานสอนต่างๆนะครับผมผมก็จะพยายามหาลักจำนะครับผมตามคอนเซปต์นะครับครูพักลักจำนะครับ ผมไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะครับผมแต่ว่าก็ไปสืบหาข้อมูลมานะครับผมไปหาความรู้ด้วยตัวเองบ้าง หรือว่าไปปรึกษาคนอื่นบ้างนะครับผมหลายๆท่านเลยนะครับอาจารย์เยอะมากๆเลยนะครับผมอย่างพี่ก๊อฟชัยนาทพี่กันอย่างเงี้ยนะครับผมนะพี่ลุงนะครับผมระยองเนาะแล้วก็ช่างออฟนะครับผมแล้วก็ช่างเต้นะฮะหลายๆท่านเลยนะครับผมแต่ก่อนก็คือจะเป็นอาจารย์ ที่ชื่อว่าตาสีแดงกระโทกนะที่เป็นอาจารย์คนแรกเลยนะครับที่ผมปรึกษาเกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ ก็เป็นปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะฮะทั้งนั้นเลยที่เอามาแชร์ความรู้ต่างๆมาคุยกันนะครับผมเนาะแล้วก็ช่องทางการติดต่อของผมก็จะมีทั้ง เพจนี้เนาะเพจ YouTube แล้วก็ Facebook TikTok นะครับผม TikTok ในส่วนของ TikTok เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไปเข้าไปดูได้นะครับ แต่ทางมาผมอาจจะไม่ตอบนะครับผมหลักๆคือผมจะไปตอบที่เพจ Facebook อย่างเดียวนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพาดูเนี่ยครับผม station ที่ผมทำงานนะครับ นี่จุดนี้เป็นลำโพงเอาไว้ฟังเองนะฮะเอาไว้ฟังเองเวลาไปแคมปิ้งหรือว่าไปนั่งดื่มกับเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็ station พวกอุปกรณ์ซ่อมต่างๆนะครับผมเครื่องเป่าลมร้อน แล้วก็หัวแรงนะครับผมมิเตอร์ อุปกรณ์ต่างๆต่างๆนานานะครับ แล้วก็เป็น Station ผมเอาไว้ทำงานแล้วแล้วก็ดูไปด้วยเนาะก็เป็นคอมตัวหนึ่งแล้วก็ลำโพง sub ตัวด้านล่างนะครับ ตัวนี้เอาไว้ test นะครับผมเอาไว้ test เวลาเพื่อนๆส่ง amp มาแล้วก็เอามาโมเอามาซ่อมนะครับ แล้วก็มา test เสียงนะครับ ก็ใช้ของตัวนู้นเนาะอันนี้เป็นไฟต่างๆนานานะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ station นะครับ ก็รอนะครับผมรอที่จะทำห้องส่วนตัวแล้วก็เอามาทำ ทำพื้นที่ซ่อมนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็ณตอนนี้นะครับผมผมมาพูดถึงณวันนี้วันที่ real time เลยนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้า สองห้า อะไรนะ สองห้าหกแปด นะครับ หรือว่า สองพันยี่สิบห้า เนาะนะฮะก็ณตอนนี้ผมปิดรับงานแล้วนะครับ ผมปิดรับงานแล้ว แต่ว่าก็ยังทักมาถามได้อะไรได้นะครับผมแต่ว่าผมอาจจะตอบช้านิดนึงต้องขออภัยจริงๆนะครับ ที่ที่ผมไม่สามารถตอบได้ทันใดทันที แล้วก็ไม่สามารถให้ความรู้หรือว่าข้อมูลต่างได้ ทันท่วงทีเนาะอาจจะเว้นว่างไป สามสี่ วัน หกเจ็ด วันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจะไล่ตอบไปทีละ step นะฮะคนที่ทักมาก่อนตอนแรกเนี่ยมันจะหยุดแรกมากเลย แล้วผมก็จะไล่มาไล่มาจนถึงปัจจุบันนะครับผมบางทีพอบางทีพอผมตอบกลับไปปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆก็ตอบกลับมาผมก็ต้องเป็นคนอื่นคนอื่นต่อนะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ งานซ่อมที่ผมบอกว่าที่ผมปิดไปแล้วนะครับผมผมจะรับงานอีกทีหนึ่งก็คือ วันที่ สิบห้า มกรานะครับผมวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่าปี สองพันยี่สิบหก ก็คือปีหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็สุดท้ายเนาะ มาอวยพรปีใหม่ล่วงหน้ากันเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับผม มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้ลำโพงของเพื่อนๆนะครับผมทุกตัวนะฮะอยู่รอดปลอดภัยข้ามปีใหม่นะครับผมแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับผมครูพักลักจำ by PingPong ขอขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ